สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคจะตำถั่ว แตง ใส่มะกอกป่านะคะ นี่ค่ะ ก็มีมะกอกป่า ถั่ว แตง มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้า ใส่ครกเลยค่ะ ตามด้วยผงชูรส แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อน หนึ่งช้อน ช้อนกาแฟ แล้วก็โขลก ตามด้วยถั่วฝักยาวก่อน ต้องโขลกถั่วฝักยาวก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแตงไม่ต้องโขลก โขลกไม่ได้เดี๋ยวดูเละมะกอกป่ามะเขือเทศน้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง ใส่เลย แตงกวาใส่เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตำถั่ว ตำแตง น้ำปลาร้ามะกอกป่าค่ะ น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง ฉ่ำๆเลยค่ะ น่ากินมาก หอมหอมหอมมะกอก